จะเป่าคาถามหารวยดนหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเปร่ ทั้งที่อยู่โรงงาน โอ้ จะเป่าคาถาลงหน้าหน้าทองให้ฉันมีชื่อกองอยู่ทั่วทุกมุมบ้านอย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผลบุญเกื้อหนุนนำใจถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้ เบื่อเรา โอ้ จะเสกคาถามหาตะบัน ใครไม่ให้รางวัลให้ไอ้นั้น บวมเปล่ง หน้าท้องให้ลายพลอย นมก็ห้อยตรงเตงผัวให้หนีเที่ยวเก่งเล่นปอกเด้งให้เสียเจ้าเบอร์
ยาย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 
ฮะ
ใครบอกเจ้ามาไปลงไป ขึ้นมาอย่างเดียวนี่แม่โอ้ยใส่ละพูดน้อยๆผู้ว่าสื่อมาลองเพลงมาดึงกันหน่อยออดิชั่นน่ะนะ มาไหมนะ ใส่ละ
ก็กูนี่แหละ
ฮะ
ที่มาไล่กูหนีจะได้กูก็ง่องกูนะสู่
เอาคือว่า14 15ท่านบอกว่าหนึ่งน่ะนะ
ก็นี่ละ14นั่นน่ะ
อายุเจ้าตีใหญ่
พ่อสอเกิด
โอ้ยก็บอกรายละเอียดเนาะ
ก็ถือปะนั่นตัว
สาวหนึ่งกับสาวน้อยสองคือจังรับแต่นิ้วเกียรติแต่14 15ซะได้เดี๋ยวนี้
<laughs> ปะโธ่จะมาหาขึ้นศาลสู่กูไม่ได้เด้กู14คือกันเด้กูบอกให้ หวัดดีจ้าพี่น้อง
เดี๋ยว
สบายดีทุกคนเนาะ
ไม่สบายจะมาดูคุณเหรอ
อีฉันย้ายมอดเด้อพี่น้องเด้อ
มอดไหนล่ะ
เอาก็สิมีมอดเดียวตัว
มอดไหน
มอดพรคุณเดชนี่น่ะ
มันคือไข่ไก่ตี
มาแต่ใส่กันแน่
ฮะ
ผัวกูเอาเงินมาให้กูแล้ว
เอายังคือสิมันมีผัวไว้แต่เดี๋ยวนี้ทั้งนี้
กูเอาผัวเด็กน้อยตัว ไปแล้วเว้ยเฮ้ย มาแต่สายแน่นี่มาแต่ทางไหน มาแต่ฟังบุญติ โอ้เป็นจังไดสบายดีเนาะ
เออเอาบอกก็เพิ่น
เอาเขาว่าเนี่ยเพิ่นว่าจังไดก็สบายดี
วางเลย
ติจังที่บ่
เออ
เอ้ยคิดฮอดคิดถึงเนี่ยอีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ยดิฉันยายมอดอยู่ทางนอกเหมิดไปเหมิดไป
บ่หมดดอกเพิ่นอยู่ทั้งคู่พุ่น
ที่อยู่เฮ็ดหยังเนี่ยเขาไม่ได้เปิดฟรีนะช็อตบ่ได้สังกะสีนั่น แจ้งโคโลบ่ได้
เห็นอยู่หันก็เห็นเนาะ
มาวัดนี่ที่แรกตั้งใจสิมาขอพร
เออ
พอดีเข้าไปแล้วเพิ่นว่าพรหมด
เพิ่นให้หยังบ่นี่
เหลือแต่มิดทิน
โอ้ย เหลือแต่เอ็ม150กูบ่ปากสยามดอกเว้ย
เฮ็ดบุญหรือยังคันผู้ใดบ่ท่านได้ไปเฮ็ดกับไปเฮ็ดว่างหันลูกเต่าย่างลงไปแม่นบ่
เขาเข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้ว
สิไปถามหาเขาเฮ็ดหยัง
เอาถามหาตัวเป็นห่วงแม่พี่น้องได้เฮ็ดบุญก็คันบ่ได้ไปเฮ็ดอยู่หันก็เฮ็ดอยู่นี่ซะเด้
เออ
นั่นแล้ว เดินเมื่ออื่นนี่มีหยังก่อน
สาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยสอง
สาวหน่อยสอง
จ้า
มีอายแล้วก็มีน้องตัว
เออ
เมื่ออื่นนี่มาให้กำลังใจกันอีกเด้อ
มาฮอดแล้วรถมาจอดอยู่น้ำกันกินข้าวอยู่น้ำกันหลังหันอะไรกันไร
เดี๋ยวเนี่ย
เออวงเดียวกันเนาะ
คือมาแต่เว้นแท้กูอยากอายเล่น
แท้อีบอยยาก
อ้าวแม่ค่ะโอ้
ไม่ยังอีก
ยขายดีจนได้กอดอกเบิ่งมา
ขายดีซะที่แล้วบ้องขอยันลูกชิ้นเน่าอยู่ด้วยนี่
คือว่าจังสัน
ผมบ่ได้ขายนั่นแหล้ว
เอาขันว่าได้ขายคือว่าปรึกษาไม่ยายมอดเพีย
เอาปรึกษาเฮ็ดหยังขายสิ่งขายของ
ป้าโชคมาขึ้นนี่เล่นอยู่อย่างนี้อำเภอเพ็ญนี่เอาสูตรข่อยไปใส่ได้กลับบ้านเดียวนั่นเลยบ่ได้มายืนขาแข็งปะนี่
เออ เอาบอกปุ๊บขายได้ปั๊บเลย ห่วยมีสูตรดีนะ
มันบ่ได้ขายดอกเบิดเดี๋ยวนี้ละ
เอาบอกพี่บอกน้องไปสันบอกร้านค้าร้านขายสนะ
ร้านค้าเอ้ยเอาสูตรแม่ยายมอดไปใส่เด้อ
มีสูตรดี
ติดป้ายไว้ทุกร้านเลยคือกันเหมิดทุกร้าน
เออติดป้ายพร้อมติดป้ายว่า
โรงทาน คันบ่เหมิดมาเตะปากอีมอดโลด กูนี่แหละไปเข้าแถวก้อนหมู่
แม่นแล้วกูเห็นงานหมู่บ้านมึงก็ได้ขี่ซาเล้งมาเอาเป็นมึงนี่ติดนะ
<laughs> กูนี่แหละ เอาซาเล้งมาขนเอาตัวคันว่าโรงท่าน <laughs> ธรรมดาติ
ว่าสิกินได้ว่าง2 เดือนแล้วกูว่า
ยายนี่นั่งรถมาตั้งแต่โคราช
มาหยังไก่แท้
ไว้กับมาละเนาะมาเฮ็ดบุญน้ำเพิ่นนี่แหละ
โอ้ มาน้ำประเดชพระคุณท่านหลวงพ่อ
ขี่รถมากับมาลงสองห้องเดียว
เอามาสองห้องนี่นะ
แม่น
เออ
แล้วก็ผ่านมาบกหวานมานี่แหละ
โอ้เขามานี่ใกล้ๆเอาคือหูจักสู่บ้านแท้
แม่นบัดจ้ะนี่ ก็หูจักแล้วเนาะบ่หูจักจะไหนแล่นไปแล่นมาอยู่ บัดนี้มาฮอดเขาสวนกวาง
ไปยังเขาสวนกวาง
เคยเบิ่งข่าวบ่
ไปยัง
ซุมื้อนี่จุดป่ากับบ่ได้เด้ตำรวจจับเด้
ไว้เป็นกฎหมายใหญ่เลยนะครับ
ผิดกฎหมาย
เพราะว่ามันเกิดฝุ่นเอียงก่อน
MP 2.5 แม่นแล้ว
นั่นล่ะ เพิ่นเลยห้ามจุดเลี้ยวออกกฎหมายไหลแรงมาเลย
ก็ย่านอยู่ดอกแต่ว่าไม่เห็นอยู่ป้ายนึงเพิ่นติดไว้ควบโชเฟอร์จังไดมันก็บ่จอดให้กู
เป็นอย่าง
จอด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 มันก็บ่จอดเขาเขียนไว้ข้างทาง
เขียนว่า
หยุดเผาป่ากันเถอะ
เป็นอย่างฮะนี่
กูว่าสิลงไปไฟตามเมาเหรอ
โอ้ยอันเขาว่านะเขาว่าอย่าเผาป่า
เต้
ว่ามันหยุดให้เผาได้เลยนี่
แก๊บมันกูติดคุกก็สั่น
อุ้ยเว้ย นี่บอกไปตัวทีบทั่วแดนเว้ยกระต้ายยังละบะนี่
กระตามไม่ไพ่
แน่
ถามหาที่แตกเลยหู้จักอยู่ก็ได้ ย้ายมานี่นะย้ายว่าจิมาขอฟังลำแต่เด้
ว่าอยากฟังลำ
แม่น
ได้ฟังแทนน้องครับสาวน้อยเพชรแพงครับเป็นสไตล์ลำเพลินหมอลำเพลินหมายเลขหนึ่งตรงสาวน้อยเพชรแพงแต่ว่าตอนนี้คอนเสิร์ตบ่ทันแล้ว
เอาพอทันแล้วก็รับรถ
เอาลำจังนี้พระเอกคนแต่งตัวบ่ทันแล้วพระเอกแต่งตัวบ่ทันแล้ว
เราว่าเราพอทำกันอีกคนหนึ่งฟังลำ
โอ้ยเนาะเขากำลังเว่ากำลังโศกันอยู่นี่ก็ได้
เอาคือบ่มีคนงาม
จะฟัง
คือมีแต่ผู้เฒ่าเฒ่าแท้
นั่นไม่ใช่อันนั้นแล้วนั่งอยู่หันเท่าพิษแม่มเดี๋ยวเราว่า
ผู้สาวไปใส่เบิด
เพิ่นสิไปสายเพิ่นก็นั่งอยู่ศาสตร์เพิ่นแหละเนาะ
แล้วไปกันไม่แต่ผู้เฒ่าเฒ่าแท้สัน
โอ้ยว่าแต่เพิ่นบ่เบิ่งจากของบ่พอเอ้ย
กูถามดูผู้ใดเอาไม้ให้มึงนี่ กูเห็นแต่หมอลำคณะอื่นแหละหรอพอเราไปกวนบ่ให้เล่นตลกอันนี้มึงผีบ้ามากวนกูบาดเนี่ย
เป็นผีบ้า บางการแต่งตัวนี่แม่ละเนาะ
ผู้ใด
โอ้ยกันสันคุณจังสี่ไปรับจ้างเกี่ยวเข่าทีเดียวนี่แม่
พระเอก
หมอลำเลยนี่แม่
หมอลำ
โอ้
แล้วมึงจะบอกว่ามึงเป็นพระเอกได้
พระเอกแล้ว
ฮะ
พระเอก
ตายมาว่านเก็บดูกมาเศร้าแล้วก็พ่อเฒ่าป่านนี้ มาพี่มาเนี่ย ให้กูถามดูคำมึงเป็นหมอลำกูยังอยากฟังอยู่ มึงเป็นคนทางไหน
คนกาฬสินธุ์
นี่กูคนโคราชนี่โคราชเนี่ย
โอ้ คนโคราช
อ้าว
โอ้โคราชนี่แกนี่แกฉันเนี่ย
เออแกนี่แหละแก ไป
อันนี้กาฬสินธุ์ถิ่นผู้ไทย
ถิ่นผู้ไทย
พระเอกในสั่งพิเศษเลยครับมาจากคำม่วงครับนี่
เนี่ย
แม้นพระเอกผู้ไทยโดยเฉพาะได้นี่
ผู้ไทยเหรอวะบ้านคอยอ่ะ
คัดเอาเสียงคัดเอาซุ้มเอาเสียงคัดเอาหน้าตาโดยเฉพาะ
โอ้มันอยู่กับสำเนียงมันบอกสำเนียง
สำเนียง
ผู้ไทยว่าจากไหนก่อนสมมติว่าคอยสวัสดีอันเป็นภาษาโคราชพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องครับผมขมอดพองกุเดชครับพี่น้องครับ
สวัสดีเด้อพี่น้องไทยหนองคายพี่น้องไทยลาวพี่น้องบ้านเกือบ้านเก๋อ
แม่อย่างบันเกือบันเก๋อ
บ้านไกลบ้านไกล
โอ้ย
โอ้เพิ่นวางสันนิลีติ
แม่น
อู้ทักทายพี่น้องแบบนี้เลย
แม่น
จังผลหมากละไมเอิ้นคือกันบ่
คือเดียวละวะ
โคราชขันบักม่วงเด้
มะม่วง
มะมง
นี่ บักเขือโคราช
มะเขือ
มะเขือ
บักแข้ง
มะเขือละคร
มะเค็ง
บักเขือเขือ
มะเขือเทศน้อย
มะเขือเคอ
โอ้บักเขือเคอกล้วยล่ะ
โกย
โอ้กล้วย คันจังสี่เลย ตัดต้นกล้วยเอายางกล้วยมาท่าหัวเขายางกล้วยย่อยโยดโยด โคราช
ตัดต้นกล้วยเอาหยางกล้วยมาทาหัวเข่าหยางกล้วยย่อยโป๊กๆเลย
ปกปกในย่อยโยดโยดไหมครับ
เออนั่นแหละย่อยโป๊กๆบ้านกู
ผู้ไทยดิ
ตัดต้นโกย เอาอย่างโกย มาท่าหัวโคย
ว้าย ว่ากูจะตบปากยังบาดได้ป่ะเนี่ย คนบอกหลายบอกหลวงไปว่าของฉันจังไหนเดี๋ยวนี้ไปค่อยๆค่อยๆจังไหนเดี๋ยว
ภาษาคอยภาษาบ้านคอย
ภาษาบ้านเมือง
เออ
หัวเข้าเนี่ยเอิ้นหัวโคย
เออหัวโคย
ไม่น่าล่ะกูลงรถทัวร์มันนี่กูรู้สึกว่าเจ็บหัวโคย
แน่ ขันจังสี่เดชนะ
นั่นเลย
ขี่จักรยานไปโรงเรียน จักรยานลมหัวเข่าถลอก โคราช
กี่ ขับจักรยานไปโรงเรียน จักรยานล้มหัวเขาถลอกปอกเปิก
ผู้ไทย
ขี่จักรยานไปโรงเรียนจักรยานล้ม โหโคยทะลอก
กูจะไม่ขี่แม่มจักทีเลยจักรยานต่อไปนี่
มันเป็นอย่าง
กูบังคับพ่อกูยานหัวโค้ยถลอก
โอ้ยมันเป็น
มันเป็นภาษา
ภาษาถิ่น
ภาษา โอ้ภาษาจีน
ภาษาท้องถิ่น
ก็เข้าใจผิดเนาะ
เออ
เอาอย่างงี้นายเอ้ย
โอ้ยจะว่าอย่านายเท่าๆปะนี่แล้ว
กูก็ว่าอยู่ ถามจริงก็พ่อกับแม่มึงอยู่ไหม
โอ้ย เท่าป่านนี้พ่อกับแม่แต่สิมาอยู่น้ำเลยนี่แม่เฮ้อ
ถ้าฉันมึงอย่าเราไปรับพวกนี่อย่างนี้กูโตปากเขาดิ
ว่าอย่างว่าพ่อกับแม่
เออพ่อแม่โอ้ยมึงอย่าว่าดิ
เออเอา
เอาได้ไหม
มันเป็น
ละเมียเอ้ยเมีย
โอ้ย ออกจากแม่ก็ไปออกห้องหาเมีย
เอาอยากได้เมียแม่
ล่ำเรื่องจันตะโคลงให้ยายฟัง
เอา
จะได้เมีย
ครับ
แต่มีนี่บ่ท่านพ่อตินี่
บ่ทันได้มี
ฮะ
บ่ทันมี
บ่ท่านมีแบบไหน
บ่ทันได้รวยแม่โอ้ยเนาะ
เพื่อกูว่าเรื่องอื่นใส่ยาบอกแต่เรื่องลูกเมียกู
แม่นแล้วมันคือกันเนาะ
มันร้อนแหลม คิ้วมึงนี่
คิว
กูจะบ่กินซ้อยจูคันแท้หน้าอีกจักเทื่อ เอาลำมวนมวนเด้อลำเรื่องที่ยายบอกเดี๋ยวยายจะไปนั่งฟังอยู่พุ่น
อย่างขนาด ครับครับ
ยายนี่มันคือสั่งเอาสั่งเอาแต่เดี๋ยวนี้
ง่าย
โทษแล้ว
คนอยากฟังเนาะ
ละจันตะโคผู้น้อย ว่ายังมันนี่
ก็จะได้ยังกล้าว่า
ว่างดิ
เว้าให้มันคือจะของไหม เออ แม่หยัง
โยกเอาเสียง เราจันทโคผู้เฒ่ามาเอาโยนำลือสี
โอ้เท่าบ่ได้ยังมาอยู่น้ำพระฤาษีอยู่ติ
โยนำเล่ามาหลายปีคิดอยากมีนอเมียสอน
โอ้เมียบ่ทันได้
นอนกลางคืนในฝันเพ้อ นอนละเมอ หาเมียพี่
อย่าได้เมียอะไร
ฝันในหนอพอฤาษี จังเสีย
เดี๋ยว พระฤาษีบ่มีเงินแต่งเมียให้เด้
เอากับฟังหวยรับมันจบกัน ฝันในหนอ พอฤาษี จังเสียตาบันคืนคงสู่เมือง เออไอ ไออา
โอ้ คือล่ำ คือมาแขนเขามาแต่ละเว้ย
เขาเลี้ยงเขาเล่า
เอา
สมมุตินำไปตามท้องเรื่อง
เออ
ข้าน้อยเองมีน้ำเรียกว่าจันตะโคลบ
โอ้จันทโคลม
เอมือนี้ได้เวลา3 โมงเช้า9 นาฬิกา
เออตาม
ยังบ่เห็นฤาษีขึ้นมาหาเลย
เดี๋ยว
ไม่ยัง
จะเป็นบ้าติ3 โมงเช้า9
อีก
นาฬิกามันถึงแล้วเขาเป็นจันทโคลมเป็นลูกศิษย์พระฤาษี
ครับ
3 โมงเช้าเขาต้องขึ้นไปหาเพิ่นตัว
โอ้ยเจ้ากับมองในความเป็นจริงในแม่น้อง
ไม่เอา
คอยเป็นสังกะรีแม่นบ่
เออ
ตื่นเด็กลูกเศร้าปัดกวาดตาดทำความสะอาดบนศาลาต้มน้ำร้อนน้ำซาถ่าฤาษี
เออ
สวยๆจังเสร็จขีตาบางใบบางใบออกมาแบบนี้
พระฤาษีคือสิตื่นสวยแต่
โอ้ย หันหลังมือซิกแปะเที่ยงพุ่นน่ะ
โอ้เขาบ่ต้องไปหาเพิ่น
บ่ต้องไปหาเพิ่น
ให้เพิ่นมาหามา
แมน
มันจังบ่ซาแม่นบ่
มาอยู่น้ำฤาษีนี่หลายปีแล้ว
โอ
วิชาบ่เคยเล่าเรียน
้ แล้ว
บ่เคยสอนให้
ลูกตาเนี่ยนะ
เออ
เราไปเห็นหยัง
ไปหาจุดแต่บังไฟ
ไม่ เอา
ไม่ยังอ่ะ
เป็นหยังมาเนาะบ่ได้เนาะ
แล้ววันนี้
บัดใด
นะ แล้ววันนี้ก็บ่แม่นบัดนั้นจักสิแม่นบัดไหนดอกแม่เอ้ย
โอ้ห่วย
แม่เอ้ยแม่
ปะ
โอ้ยถามเนี่ยยังอยู่บ่แม่เจ้าเดียวนี้
เอามายังผิดแม่มึงตี
เอา
สอให้แต่แตก ก่อนล่ำกูแม่
เอาบ่ เอาล่ำสิ
จับเก้ากันบาบาบ่เรื่องหี
เรื่อง โอ้ยอย่าว่าบ่าเบาเถอะ
ว่าไงสิ จับเก้ากัน
เก้า
ต้นพอ
ตนพอพระฤาษีห่วยนั่นล่ะทีแล้วจับเก้าฤาษีเถ่า น้องสาราอยู่กลางป่าภาวนาอยู่เสมอว่ากินขี่อยู่สุ
โอ้ย
กินเขากินเขา
ภาวนาอยู่เสมอว่ากินเข่าอยู่สุแล้ว ปีนี้จะมาฝนฟ้าแรง ฝนฟ้าแรง จังมาบวชเป็นฤาษีตัวละแม่เศรษฐกิจบดีเลยมาบวชเป็นฤาษี
โอ้ยคือลงต่ำแต่คือบ่ขึ้นสูงสูงเลยเนาะพ่อ
มันตามบทบอก
เอาไหมเอาไหม
มันต่ำกัน
ปีนี้ผลฟ้าแรงเลยมาบวชเป็นฤาษีเศรษฐกิจบดีเลยมาบวชเป็นฤาษี
โอ้จากไผแต่งก่อนให้ดอกเว้ย
เขียนเองแต่งเอง
เขียนเองแต่งเอง
ลำบากไหมนะ
โอ้สบายดีหลวงตาเจ้า มาคันเจ้ามาถึงแล้วเชิญพอขึ้นบัลลังก์
โอ้ย
พี่ เอากระตังมาให้เชิญเจ้านั่งลงพอเอ๋ย
หากินง่ายแต่คือว่าถือไม่หรอก
พระพระเจ้าเองให้น้ำระว่าพระฤาษี
สี
เอาเอ๋
ก็คือพระฤาษีเป็นผู้ มีอิทธิฤทธิ์สามารถดำดินบินบนห่อเหินเดินอากาศได้
โอ้เคยหอจากเทียพอ
เอาหอขึ้นมือแรงมันก็หอ
โอ
เมื่อนี้ขึ้นฮอดพระอินทร์
้ อ๋อ
เลยหอขึ้นไปตามก้อนขี้ฟ้า
ไปตามก้อนขี้ฟ้า
แมน
โอ้
ถ้าก้อนขี้ฟ้าของงางของงางของงางย่อ
โอ้ยปั่นลิงถือแหว่ะ
เออ
ฟาดฟาดไปเลย บ้านี่ดิ้นไปดิ้นมาดิ้นไปดิ้นมา บ่ข้าวมืดเตือบรอด
ขี้ฟ้ามันหนาขี้ฟ้ามันหนา
ขี้ฟ้านะ
เออ
บ่หนาซื่อๆเน่าด้วย
เออ อู้
ส่งกินเหม็นห่วยรถ
มลพิษ
เกิดมลพิษ
อากาศเป็นพิษ
ทางอากาศ
มีกินเหม็น
มีกลิ่นเหม็น
ก็เลยภาวนาในตัวเองนี่แหละ
เออกูมีวีซ่าดิ
เออใส่จิตซอยเลย
สว่าง ใส่จิตซอย สว่างออกมา
เออ
มื่นตาขึ้นมาได้แท้มันว่ามันก้อนขี้ฟ้า
นี่หยังมันนี่
นอนอยู่ใต้ตีนสินเมีย
โอ้ยพระฤาษีมีเมีย
ยอมนั่นเหม็น
วันนี้แท้มันแก้ความฝันในห้องฟังมานี่ไหม
มีสังกะหลอกสังกะลีอยู่ 2-3 คน
เออ มันไปใส่ลัน
หยอกกันหยอกกันเว้ายากยาก
บอ
มือนี้จะมันประเด็นใส
โอ
ยินได้เสียง้ไล่กันมานึงคือค้อนนู่น
สองอันนั่นน่ะ
ล่อ หางน้ำนั่น
นั่น เนี่ย ปาโถ โอ้ยมันจะถือกันโอ้ยอย่าเล่นเปื้อน อย่าเล่นเปื้อน
โอ้ เอาละเอาละเอาละ เอาละเอาละ สูคือว่ายากแท้ อันบักเครื่องควันเนี่ย มันซื้อว่าจังไหนเดี๋ยวนี้
ซื้อเงา
ฮะ
ซื้อเงา
เง่าแม่คือสั่นเลย
สั่งคิดแม่เหรอ
เอ้ย ใจเอาแต่ว่า เล็กพริกขี้หนูตัวนี้
ต่อเลยต่อ
มาเงาะมาเงาะ
โอ้ยเนาะ
เงาะ
โอ้ยบอกว่าแม่
มึงใหญ่เติบไปแล้วเงาะ
โอ้ย
มันเพียงเมาบ่ฟังอย่างนี้นะ
ว่าบ้านเจ้าของบ่เคยเป็นเรื่องหน่อยหลวงพ่อ
ผู้จักตามจากสูงผู้จักผู้รักผู้ใหญ่นะ
หลวงพ่อตาย
เอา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  เอา โอ้มันคือตายนิ่มนวลแต่ว่า
ตายแล้ว
เออ
ไปดีด้วยหลวงพ่อเอ้ย
โอ้ มา
ครับ
เอาเงินมา
ใช่ล่ะ
ขอบคุณครับผม
โอ้ย
โอ้แม่มาจากเกาหลีป่ะครับ
ปาดผู้
โอ้ อัน
ละหมื่นว่ะ
มีสามคนครับผู้ซีตายแล้วครับ
ครับขอบคุณหลายๆ
ครับขอบคุณหลายๆครับ ผู้ซีตายแล้วครับ
ตายแม่เราตายแล้วตายว่าแบบ
เราบอกน้ำมูดอก
ตายแม่มึง
ขอบคุณแม่หลายๆเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ
กูสิได้คือกันตัว
เอา
เจ้าตายแล้วแม่
เอาตายไปยังตายกูก็ตายเลยสมมุติซื่อๆไม่
โอ
สู้ตัว้ที่สนะ
ตัวไอตัว
มือนี้ขัด ผ่านประตูได้700,000ขึ้นกูสิได้10,000
เอา
เนี่ย ของมีประโยชน์เอาไว้สแตกที
ห่วย
โอ้ยเนาะ
ตีอยู่ตีกินเนี่ย
ลูกเต้าเขาอุตส่าห์มีน้ำใจ
สรุปแล้วมันสู้ตัวตัวฉัน
ตัวพอตัว
โอ้ยตัวกูขึ้นดิ ลูกอีตาเม็ด
มีแหงตาแบด
แต่มา
โอ้ย เมาให้ลูกให้เต้าให้ลูกศิษย์ลูกหาหลวงตา
เบ้ายากเบ้ายาก
หลวงตา
น้ำมันน้ำซ่าบอกจะขามาถวายนะ
โอ้ยเนาะ
นายกู
หามากกับเจ้ากับโป้ให้มันเย็นเนื้อแหละข่อยต้มจนห้อนเลย
เอาก็ธรรมชาติของน้ำฮ้อน
หลวงตาครับ เดี๋ยวนี้จันตะโคน้อยมาเน่าอยู่น้ำหลวงตา
ฮะฮะฮะ
จันตะโคน้อย
โอ้ยคือกล้าว่า
ว่าน้อยเลย จันตะโคน้อยมาเน่าอยู่น้ำหลวงตาคืออยากกลับเมือเฮือนหาลูกเมียสันเดเจ้า
จัน โอ้ว่าจะได้ก็จัน
ว่าสิมาลาตาเนี่ยเมื่อบ้านเมื่อซองหาเอาลูกเอาเมียขอของดีน้ำหลวงตาเพราะได้ไปใส่ผู้แสบผู้สาวแน่
โอ้เดี๋ยวนี้หมายความว่าจันทงัว
จันตะโค
โอ้ งัวกับโคอันเดียวกันล่ะ
โอ้ยเนาะ
อยากกลับบ้านกลับซองไปหาแพหาหมอ
หาพ่อหาแม่
หาพ่อหาแม่
ห้ามกับว่ายากับฟัง
หัวเด็ดตีนขาดก็ต้องกลับตาเอ้ย
เพราะกูก็เห็นใจคือกันเธอนี่มาอยู่โดนแล้ว
แมน
เดี๋ยวนี้สิกลับแน่นอน
ครับแน่นอนอยากได้เมียขอของดีแน่
มากเงาะ ก่อนสิกลับกูมีแนวไห้ไปเอาพระอบอยู่ข้างบอนปูมา
ครับ ไก่อบ
อาแต่แนวแสแตกประกอบว่าหยอง แม่มึงดิ แต่นอกกับว่าเน้นอบแต่นอกกับว่าพระอบ
หลวงพ่อหลวงพ่อ เอา มันบ่เป็นผอบตัวเนี่ย
ไม่ยังอ่ะ
กระทนน้ำหมากเจ้า
เสกแล้วเสกให้เป็นพระอบแล้ว
เสกให้เป็นพระอบ
แมว
เจ้าคือมาเสกให้เจ้าของชอบเป็นลิงนะสันหลวงพ่อ
มึงมาย้อนหาพ่อมึงที่ กูสิมักแบบนี้แบบนาแบบนี้
โอ้
จันทงัวโอ้ยจันทโค
ครับ จันตะโค
ผู้ที่ให้ไปแล้ว
ครับ
ระมัดระวังมีขอแม่นะคะ
ขอแม่แนวไหนปู
ห้ามเปิดกลางทางไปเด็ดขาด
เอาเปิดว่าได้ดิ
เปิดไม่ได้ถ้าเปิดมีอันตราย
เอา
มี มหัศจรรย์เกิดขึ้นทันที
เกิดสิ่งมหัศจรรย์
เออ
โอ้
น้ำท่วมฟ้าป่าที่แล่นกินดาวสร้างหนองคายเฮา สิวุ่นวายหมดเกลี้ยง
บอก
ไป
เข้าใจบ่
ครับเป็นจังนั้น
กราบลา
หลานล่าแล้วปูเด้อ
ไป
รักษาเนื้อรักษาตัวเด้อปูเด้อ
ไปดีมาดีนะหลานนะ
รักษาเนี่ยรักษาตัว
โชคดี
หยุด
หยุดหยุดหยุดนั่งนั่ง
นั่งลงนั่งลงนั่งลงนั่ง
เอา
นั่งหลวงตานั่งอยู่เฉยๆอันนี้ที่เขาอันนี้ยังก็
เรื่องหี
หลวงตาบ่
ฤาษี หลวงตาฤาษี
หลวงหูเนี่ย
ผู้ ทรงศีล
มาเนี่ยลุกขึ้นมา
ลง
โอ้ยจะเห็นแล้ว
ลุกขึ้น
เราเป็นผู้ทรงศีล
เอา
ทรงศีลเป็นผู้วิเศษ
ไม่
ดำดินบินอากาศได้ใช่ไหม
ยกเว้นเลยเหรอ
ยกเว้นแน่ เราเป็นผู้ทรงศีลเราเป็นผู้วิเศษ
ฮะ
เหาะเหินเดินอากาศได้
เนี่ย นั่งอยู่ซื่อๆนะอย่าขยับอย่าติงปืนถืออยู่ในมือมึงถิ่มไปเลยไอ้ระดับของปลอม กูปล้นนี่แหละจะไปปล้นคนทั้งลางอีกบักตอน
เอา
แม่นครับลูกพี่
มึงเบิ่งดูมีตำรวจบ่
โจร
ผมซองใส่และขวา บ่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ
โอเคปลอดภัย
ลูกพี่ ครับ
มีไผ
มีผู้ใดก่อน
บ่มีตำรวจเลยครับมีแต่เจ้าหน้าที่
โอ้ยอันเดียวกันนั่นละเป็ด
โอ้บอกปอบมึง
เอาไปยกเว้นที่
มันเว้นบ่ได้เอาให้หมด
ผู้ทรงศีล โอ้ย
เราอย่าโอ้ยรีบตัวเราเนี่ย
ของทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในร่างกายเอาให้หมด
เราเฒ่าแล้วอย่าไปเห็น
เท่าแล้วกระซังมันจะได้เท่าอีกอยู่
โอ้ยเนาะ ส่วนโอ้ยสงสารเด็กว่าเอ้ย
ฤาษี หันหน้าไปหาพี่น้อง
ขอนะ ขอชีวิตอินทรีย์บ่ได้เชียวเหรอ
ขันบ่อยากตายเฮ็ดตามยกมือขึ้น สองมือ
มันนั่งน้อยอย่างไอเพิ่น
พกมาอย่างซอยปลอม
อีหยังซอย
ซอยเหม็น
อีหยังซอยเหม็น
<laughs> หันหน้าไปหานักดนตรีเดี๋ยวนี้ จะตรวจดูว่าซ่อนอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง ฮะ ไม่นึกเลยว่าหลวงตาจะพิการ
โอ้ ยแม่เอ้ยแม่
เอาคือว่าเราพิการ
ดากมีสองเปียง
อ้าว
หลวงตา คันบ่อยากตายให้บินไปขึ้นนก
เอา
บินไปให้ได้
มันสิบินได้ตีขันอยู่ผู้เดียวบินได้โย
บินไปให้มันขึ้นนกอย่าให้ขึ้นลิงบินเนี่ยเฮ็ดหมุน
จัดให้
ไป
เอา
โอ้ยเนาะ
เอา
มันติ
เอา
หอดนะ
หยุด
ต่อไปนี้กูจะบ่กินหมกหม่ำเจ้าเสือ
นั่งลงนั่งลงสุจิไปใส่
นางลง
นั่งลง
อ่ะบอกตน มึงมานี่
ครับหลวงพี่
มึงจัดการเปิดพระอบนี้ซะ
เดี๋ยว
เร็วๆเขาจะได้ไปปล้นคนข้างหลัง
มันเปิดมาได้
มันคืออีหยัง
มันเปิดมาได้
มันไปยังสิเปิดว่าไรนั่น
หลวงตาว่าให้เปิด
เปิดเปิด
เฮ้ย
หลวง
ขยับไป
บ่ได้
นี่ นับ1 2 3 3
เฮ้ยสองเนี่ย
เอาเรื่องกับสองไปใส่
ยับไปเปิดเลย
อย่าเปิดเอาเฮ้ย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 อย่าเปิด
อ้าว มึงเห็นหยัง
บอกว่าอย่าเปิด
มึง แม่มึงเอ้ย บิดขี่ข้านพร้อมมาเนี่ย มึงอยู่ในหันมาจะปีจากศาสตร์แล้วกูถามด้วย
โอ้ยกะจิโดนโอ้โอ้โอ้
เอาจัดดีๆระเบียบ
โอ้ย ว่ามันจะเบียดกันซะเหลือเกิน
มากับผมมาเปล่าๆห่อหมกหม่ำมาพร้อม
นี่หลวงตาจับหนูซ่อนไว้ในนี้ 2,500 ปีแล้ว
2,500 ปี
ได้แล้ว
ปัจจุบันขนาดนั้นเลยเตี่ย
ใช่ขนาดนั้นเลยเชียว
มึงออกมาอย่าง
หลวงตาบอกว่า
กูไม่ได้อยากได้มึงกูอยากได้ทรัพย์สินของมีค่า
แม่นแล้ว
หลวงตาบอกว่าผู้ใดเปิดผู้นั้นได้ลาไปเป็นเมีย
ได้มึงไปเป็นเมีย
นี่ล่ะทรัพย์สินมีค่าที่สุดแล้วมาจุบ
โอ้แหกกูตายเองสัตว์เดียว
จุบจุบ
จะเฝ้า มึงจะเฝ้าจูบกูใจเย็นๆมึงได้แท้แน่นอน
ได้อยู่เนาะ
แต่ว่ามึงต้องไปหาคนอื่น
เอาผู้ใดสั่น
มึงเบิ่งกู
เอาป่ะ
กูเป็นคนลอยเด้
แน่
บ่เป็นตาเอาดอกสู
ตอนมาปล้นมันคือว่าเป็นท่านี่
บัดมันแรงแล้วปวดมันก็บ่ลอย นะเอาดิก็ได้
หยุด มึงเอากูไปเป็นพ่อพันธุ์บ่ได้หรอก
ไม่ยัง
กูตาบอด
แม่เอ้ย บัดมาปวดเขาแบบมาดีๆอยู่ บัดนี้จะค่อยตาบอดมาเดี๋ยว โอ้ <laughs> แต่ของ
อุ้ย
มาเป็นที่รักของท่านดีๆมาเร็ว
เมี่ยงเฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยว
นะ ท่านมาแล้วสิแล้วนี่
มึงถาม ความรู้สึกกูก่อน
พ่ออยากได้แล้วป่ะ
พ่อขับเอาเหรอ
ว่ามา
ลองหมุนโตมึงดู อุ้ย น้ำหนักว่ามันสิแปรตันมูตีนี่ บอกกับบอกเด้อ ระวังมึงนี่ให้กูเรียกเนาะ บักทั่วเหี่ยวเหี่ยวกำหนึ่งไปว่างไว้
บักทั่วอยู่นี่
แล้วก็มึงไปยืนเฮี้ยง แล้วให้กูเรียกไปนี่
เรียกยังสัน
กูเรียกบักทั่วเหี่ยวแล้วไปตัก
โอ้ยข้อยกับจิบนัวก็ตามบักทั่วอยู่ไปแล้วนี่
โอ้ย
มาเลย
โอ้ยเอาพอแล้วโอ้ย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  เธอน่ะ ฉันว่ามันผู้ชาย
ฮะ
ฉันเป็นกระเทย อีหลีเด้ ฉันบ่มาประเภทไม้ปลาเดียวกันเลยนะ
เป็นบ่คือกับเข้าเป็นกับพ่อ
โอ้ยเสียใจค่ะกระเทยค่ะตั้งแต่ตายกันยังจีตายเป็นผีกระเทย
โอ้
เดินมาวันฉินไปยืนอยู่ข้างทางเป็นบอล่ะเห็นผู้ชายกายมาเขากับควางเอาตัว
โอ้
ผู้ชาย
กระเทยรุ่นนี้สิว่ารุ่นตั้งแต่ทางสะพานขามล้าวคุณบ่ โอ้ไม่เอาดอกนี่เอาผู้นี้ดีกว่า โอ้ ยันหน่อยๆดีก็ไม่ได้แล้วว่าผัวน่ะเอามาเลย
เฮ้ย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 หัวกู หัวกู
เครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยร่วมกับกะทิสดแท้ 100% ตราอร่อยดีอร่อยดีทั่วไทย